สวัสดีครับ ผมป๋อมนะครับ วันนี้ผมจะเอายาง เอ ที นะครับ ขนาด สองหกห้า หกสิบ สิบแปด สามยี่ห้อมาให้เพื่อนๆดูและเปรียบเทียบกันนะครับ ว่า สามยี่ห้อนี้ลายเป็นยังไง ราคาเป็นยังไงนะครับ เพื่อเป็นแนวทางพิจารณาให้เพื่อนๆตัดสินใจว่าถ้าจะเปลี่ยนยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด เอ ที เราควรจะชอบและซื้อแบบไหนยังไงครับ ก็เหมือนที่บอกเพื่อนๆนะครับ ผมใช้ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด มาหลายรุ่นหลายยี่ห้อแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโตโยนะครับ มิชลินนะครับ คอสมิกนะครับ แม็กซีทั้ง เอช โป และ เอ็ม อาร์ สอง นะครับ แล้วก็มีนิโต้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกหลายรุ่นผมจำไม่ได้แล้ว เพราะมันเปลี่ยนมาหลายรอบแล้วนะครับ ที่มีที่บ้านตอนนี้เนี่ย ก็คือจะมีของ แม็กซีเอสโป ที่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ อยู่ในรถมิตซูนะครับ แล้วก็มีนี่นะครับ มิชลิน ตัวนี้เราจะไม่มาเปรียบเทียบนะ เพราะเขาเป็นยาง เอส ที นะครับ อ่ะ ให้ดูดอกกันคร่าวๆก่อนนะครับ ที่จะมาเปรียบเทียบจะมีสามยี่ห้อ สามรุ่น หนึ่ง โยโกฮาม่า นะครับ เอ ที จี ศูนย์หนึ่งห้า นะครับแล้วก็ดันลอปนะครับ แกรนเทคนะครับ เอ ที ห้า อ่า แล้วก็ที่เคยทำรีวิวไปแล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับ คือตัวนี้ Cosmic Lab Cosmic Thai Raptor เอ ที นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังทีละยี่ห้อทีละรุ่นว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเค เรามาถึงยางตัวแรกกันก่อนนะครับ ที่ผมใช้แล้วก็ถอดออกไปแล้วเพราะว่ามันหมดอายุการใช้งานเพราะว่ามันครบห้าปีแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นยางโยโกฮาม่านะครับ รุ่น อ่า จี ศูนย์หนึ่งห้า เป็นดอก เอ ที นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูดอกกันก่อน เนี่ยครับ ดอกจะประมาณนี้นะครับ อ่าดอกของ จี หนึ่งศูนย์ห้า เนี่ย รู้สึกถ้าผมจะไม่ผิดนะ โอตานิจะเอาไปทำลายคล้ายๆกันด้วยนะครับ โยโกฮาม่าผมซื้อเมื่อปีประมาณปีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะครับ ยางเนี่ย ยางปีหนึ่งเจ็ดนะ สัปดาห์ที่หนึ่งปีหนึ่งเจ็ด ผมซื้อตอนนั้นเนี่ย แต่ก็อ่ะปีหนึ่งเจ็ดตามยางแล้วกันผมซื้อตอนนั้นเนี่ย เส้นละ หกพัน บาทนะครับ สี่เส้นก็ สองหมื่นสี่พัน บาท ศูนย์ก็ไม่ได้ตั้งเพราะว่าเขาบอกรถผมศูนย์ดีอยู่แล้วนะวิ่งไม่เอียงไม่กินยางนะครับ ล้อเขาถ่วงให้สี่ล้อนะครับ ก็ใช้มาประมาณ สามสี่ ปีนะครับ แล้วก็ ต้องเข้าใจนะว่า มันยางเนี่ยจริงๆเนี่ย ก็คือไม่ควรเกินสามปีก็คือควรจะเปลี่ยนแล้วเพราะยางเริ่มจะหมดอายุแล้วแต่ว่าผมก็จะลากไปประมาณเกือบเกือบห้าปีถึงจะเปลี่ยนนะครับอันนี้แล้วแต่บุคคลนะว่าเอ้ยถ้ามีเงินเยอะมีอะไรเยอะก็สามปีก็เปลี่ยนนะครับเพื่อความปลอดภัยในชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินของเรา อ่าโยโกฮาม่าตัวนี้นะครับผมใช้มาวิ่งทั้งถนน ลาดยางคอนกรีตถนนขี้โคลนนะครับในสวนผมแล้วก็ ถนนดินลูกรังนะครับผลที่ได้คือยางตัวนี้นะครับผมบอกได้เลยว่ายึดเกาะถนนถือว่าดีมากในความคิดผมนะเสียงดังไม่มีเลย ไม่มีถึงขนาดว่าสามปีสี่ปีที่ผมเปลี่ยนเนี่ยไม่มีเลยนะครับ คือถ้าผม ให้คะแนนเนี่ย สิบเนี่ยผมให้เก้าเลย ตัวนี้นะ แต่ว่าทำไมถามว่าทำถึงถึงไม่ให้สิบคือผมมองว่าณตอนนั้นที่ผมซื้อเนี่ยเส้นละ หกพัน เนี่ย ราคามันค่อนข้างจะสูงแล้วทำให้เราจะเปลี่ยนยางสักครั้งอีกเนี่ยแล้วกลับไปใช้ของเขาเนี่ย ราคามัน มันค่อนข้างจะสะกิดใจเรานะครับว่าเอ้ยมันสูงไปหรือเปล่านะครับเพราะว่าเนาะเศรษฐกิจแบบนี้ เราอยากจะได้ของคุณภาพดีราคาประหยัดนั่นคือแนวความคิดของผมนะครับ คือถามว่า ถ้ามีโอกาส จะซื้ออีกไหม ซื้อครับ แต่ตอนนี้ราคาก็ลดลงมามากแล้วนะจากออนไลน์เนี่ยตอนนี้ก็เหลือประมาณสี่เส้นประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เหลือ สองหมื่น แต่ก็ยังสูงอยู่ดีในถ้าเทียบกับรุ่นอื่นๆนะครับ อ่ะมาถึงพระเอกของเรานะครับพระเอกของเราทำไมถึงเป็นพระเอกของเราเพราะว่า ด้วย แบรนด์ดันล็อกนะครับ แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ของเขานะครับที่ใช้คำว่า ดูดอกนะครับ เนี่ย ยางมันจะห่างๆร่องห่างๆจะไม่ชิด เขาบอกเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยช่วยหินก้อนเล็กๆที่ติดอยู่กับยางเนี่ย มันจะดีดหรือมันไม่ติดแล้วมันจะหลุดออกไปเองนะครับช่วยลดความเสียหายของดอกยางแล้วก็ร่องยางนะครับ เป็นเทคโนโลยีใหม่รีดน้ำก็ดีนะครับอ่า แล้วก็ ผมใช้คำว่า ราคา น่าคบหานะครับ เป็นแบรนด์ที่ คือแบรนด์ดันลอปเนาะใครๆก็รู้อยู่แล้วว่ายางเขาก็คือ คุณภาพอ่ะเออในความคิดผมนะอืมเป็นยาง Made in Thailand ด้วยนะครับ ลืมบอกไปโยโกฮาม่าตัวนั้นก็เป็น Made in Thailand นะครับ ยางตัวนี้เนี่ยครับที่ผมตัดสินใจซื้อคราวนี้เนี่ยเพราะว่าหนึ่งด้วย เทคโนโลยีผมอยากจะลองดูนะเพราะบอกตรงๆว่ายังไม่เคยใช้ดันลอป Grantech เอ ที ห้า ก็อยากจะลองใช้ดู เราจะได้เปรียบเทียบหลายๆรุ่นหลายๆแบบหลายยี่ห้อว่า มันคุ้มกันไหมกับเงินที่เราเสียไปนะครับ ก็คือยางตัวนี้เนี่ยครับผมซื้อมาจากเว็บออนไลน์เหมือนที่บอกในต้นคลิปของ ที่เราไปเปลี่ยนยางของมิตซูนะครับ เส้นสี่เส้นเนี่ย หมื่นสามพัน บาท หมื่นสามพัน กว่าบาทนะครับตีวงว่า หมื่นสามพัน ได้ยางสี่เส้น ในราคา ที่ค่อนข้างจะถูก คุ้มกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับแล้วก็ยี่ห้อดันลอปเนี่ยผมมองว่าก็ไม่ได้น้อยหน้าใครนะเป็นยางที่ดีมีคุณภาพเป็นแบรนด์ต้นๆที่เรารู้จักกันเลยนะในความคิดของผมนะครับ ถามว่าตอนนี้เป็นยังไงคือเรายังไม่ได้ใส่ และเวลาก็ยังไม่ได้ผ่านไปหนึ่งปีสองปีผมถึงบอกไม่ได้ว่า ถ้าหมด ครบรอบต้องเปลี่ยนยางอีกสามปีสี่ปีเนี่ยผมจะซื้อไหมตอนนี้ผมยังตอบไม่ได้เพราะผมยังไม่ได้ลองใช้ถึงขนาดที่ผ่านไประยะเวลาผ่านไปหนึ่งปีสองปีสามปีนะครับแต่ด้วยราคาและแบรนด์ของเขาเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจเลยเลือกซื้อมาบวกกับราคาที่ ถูก กว่ารุ่นเจ้าอื่นนะครับในตลาดปัจจุบันพอดีเขาจัดโปรโมชั่นมาผมได้มานะครับเลยเอามาเล่าสู่กันฟังครับผม มาถึง ยางยี่ห้อรุ่นสุดท้ายที่เราจะมาเปรียบเทียบกันวันนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Cosmic Tire นะครับรุ่น Raptor เอ ที นะครับ อันนี้เราบอกกันตรงๆเลยว่า ดอกยางเนี่ย ใช้คำว่าเหมือนหรือใกล้เคียงกับ บี เอฟ Goodrich เค โอ ทู นะครับ การใช้งานนะครับผ่านผ่านมาแล้วประมาณปีกว่าๆส่วนตัวผมนะ ผมก็ยังไม่เจอปัญหาเรื่องเสียงดังนะครับ การขับขี่บนถนน ลาดยางถนนหลวงทางหลวงแผ่นดินเนี่ย ก็โอเคนะครับฝนตกอะไรก็รีดน้ำดีนะครับ แล้วก็ แก้มยาง อะไรก็ สวยนะครับจะเห็นจากสภาพยางในในในคลิปเนาะคือผมใช้งานจริงๆพอรถคันนี้เป็นรถที่ใช้ในการเข้าสวนบุกตะลุยขี้โคลนลูกรังอะไรพวกนี้เต็มที่ ผ่านมาหนึ่งปีก็ยังไม่มี การแตกลายงานหรือว่าแก้มยางเสียหายแต่อย่างใดนะครับ เพื่อนๆคงมีความคิดว่าอ้าวนั้นทำไม Cosmic Raptor มันดี ทำไมพี่ถึงไม่ซื้อ มาใส่ทำไมถึงซื้อดันลอปเหตุผลที่ซื้อดันลอปคราวนี้เนี่ยเพราะว่าหนึ่ง หนึ่งนะครับ หลักๆเลยคือหนึ่งอยากลองเหมือนที่ผมบอก ผมจะพยายามเปลี่ยนยางทุกครั้งเนี่ยจะพยายามเปลี่ยนยี่ห้อที่ไม่ซ้ำกันเพื่อที่จะ รู้ว่าประสิทธิภาพของยางยี่ห้อนั้นรุ่นนั้นเป็นยังไงจะได้เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ สอง พอดีผมไปเจอโปรโมชั่นในเว็บออนไลน์ยางตัวนี้เนี่ยสี่เส้น หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ ส่วนยางตัวนี้ผมถามไปทาง dealer ของเขา นะครับเขาบอกว่าตอนนี้ยางของเขาเนี่ย เส้นละ สี่พันห้าร้อย บาท นั้นหมายความว่า ถ้าผมซื้อสี่เส้นผมต้องจ่าย หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ คุณลองคิดดูนะ ว่าซื้อ Cosmic Raptor ที่เป็นยางผลิตในจีนราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท หรือคุณจะมาซื้อ Dunlop Grantech AT ห้า ที่ผลิตในไทยและราคา หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ตรงนี้ผมไม่ขอพูดอะไรแค่เปรียบเทียบให้เป็นเห็นชัดๆนะครับว่าถ้าคุณชอบ Cosmic Raptor คุณก็ซื้อในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน เส้นละ สี่พันห้าร้อย แต่ถ้าคุณคิดว่าเออฉันคิดว่าฉันพอใจกับ Dunlop เอ ที ห้า คุณก็สั่งช็อปออนไลน์ในราคา หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ตรงนี้พิจารณากันเอาเองนะครับ คือผมแค่คุยให้ฟังเล่าให้ฟังนะครับ เพื่อนๆคงได้ฟังกันแล้วเนาะว่ายาง สามยี่ห้อสามรุ่น มันมีข้อดีข้อเสียความชอบโดยส่วนตัวของผมเป็นยังไง เพื่อนๆก็ คิดพิจารณากันเอาเองเนาะว่าจะซื้อรุ่นไหนอะไรยังไงแต่ในความตั้งใจของผมคราวหน้าเนี่ยผมตั้งใจว่าจะซื้อ โตโยต้าราคาสูงหน่อยแต่อยากจะลองดูนะครับว่ามันเป็นยังไงเพราะเหมือนที่บอกพยายามไม่ซื้อ ยาง ยี่ห้อเดียวปีรุ่นเดียวกันมาใช้ซ้ำจะได้เกิดความแตกต่างนะครับเพราะว่าเราใช้ยางนาน อยากจะรู้นะครับอ่าเดี๋ยวผมผมมีเขาเรียกว่าไงนะสติ๊กเกอร์แปะที่ยางอยู่นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นของ Dunlop ตัวนี้เป็นของ Cosmic Raptor นะครับ อ่า การ การประหยัดน้ำมันของ Dunlop ได้ สิบจุดสอง นะครับ การประหยัดน้ำมันของ Cosmic Raptor ได้ เก้าจุดห้า นะครับ ความดัง ของเสียงยางนะครับ อ่า Dunlop เจ็ดสิบสอง เดซิเบลนะครับ ของ Raptor เจ็ดสิบสี่ นะครับ อันนี้ผมมองนะ Raptor แทบจะไม่มีไม่มีเสียงเลยเพราะฉะนั้นถ้าใส่จริงเนี่ย Dunlop ต้องเงียบกว่า Raptor นะครับในความคิดผมตอนนี้นะอ่า ส่วน วิ่งเวลาฝนตก Raptor ทำได้ หนึ่งจุดสาม นะครับ Dunlop ทำได้ หนึ่งจุดสองเก้า สรุปง่ายๆครับ ตัวเลขเนี่ยระหว่าง Dunlop เอ ที ห้า กับ Cosmic Raptor เอ ที เนี่ยครับ แทบจะไม่ต่างกันนะ ในความคิดผม เอามาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ว่าตัดสินใจกันยังไงอะไรยังไง ผมไม่มีได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ แค่เป็นผู้ใช้ยางแล้วก็มาเล่าถึงประสบการณ์ในการใช้ยาง สาม รุ่นนี้ให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้ทำคลิปอะไรที่คิดว่ามีประโยชน์และมีประโยชน์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ